ค่ะ เรียน Data Science for Business ที่ University of Stirling ค่ะ ก็ของหนูนะคะเป็นคอร์ส Data Science for Business ก็คือคอร์สของที่นี่มันจะเป็นคอร์สใหม่ที่รวมกันระหว่าง Data Science ซึ่งเป็นด้าน IT กับ Business มารวมกัน ซึ่งคอร์สเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเหมือนแบบมีทั้งวิชา IT แล้วก็วิชา Business ด้วย ส่วนอาจารย์ที่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก expertise ทางด้านนี้ ซึ่งเป็นการรวมกันของเทคโนโลยี พวก information technology กับ business เอามารวมกัน ส่วนของคอร์สอะมันก็จะแบ่งเป็นแบบ business สัก สี่สิบ IT หกสิบ ซึ่งก็รวมสองอย่างมาด้วยกัน สไตล์การเรียนของโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นมี lecture มี lecture แล้วก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็มี Data Lab ไอ้ lecture เนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนแล้วก็ประมาณแบบ สามต่อ หนึ่ง ก็คือเหมือนแบบ วิชากับทุกวิชาเนี่ยก็จะมีเป็น lecture แน่นอนอยู่แล้วเป็น base แล้วก็จะมีแบบ lab lab ก็คือจะเป็นวิชาเฉพาะที่เป็นวิชา IT ส่วนวิชาที่เป็นเวิร์กช็อปอ่ะก็จะเป็นวิชาที่เป็นแบบพวก business เป็นต้น exam อ่ะมันมันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับวิชาเหมือนแบบบางวิชาก็ไม่มี exam เลย บางวิชาก็แบบ มี exam เฉพาะ final exam อย่างเดียวก็จะมี contact กับ industry ก็คือเหมือนแบบ มันมี optional ให้ให้เราเลือกว่าเราอ่ะจะทำ dissertation หรือ consultancy project ซึ่ง consultancy project เนี่ยก็คือเราอ่ะจะต้องเหมือนแบบไป internship กับบริษัทบริษัทหนึ่งเพื่อแก้เพื่อทำ solution ให้กับเขา โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเหมือนแบบอย่างเซมที่แล้วเนี่ยมหาลัยอ่ะทางคณะเนี่ยเขาก็มีแบบเป็น university visit ไปไปที่ company นึงที่เป็นเกี่ยวกับพวก Data พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือนอกจากเนี้ยมันก็จะมีแบบพวก extra curriculum ที่เหมือนแบบว่า อันเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบ volunteer ให้เราว่าเราสนใจที่จะไปทำโปรเจกต์โปรเจกต์ให้กับบริษัทนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราสนใจอ่ะเราก็จะบอกกับอาจารย์คณะเราได้อย่างเงี้ยให้เราแบบ apply ไป ว่าที่เรียนแล้วชอบมากคือจะเป็นวิชาพวก business consultancy แบบเอา case study จริงๆ มาเรียน ก็คือเหมือนอย่างเหมือนอย่างตอนเนี้ยที่ที่แบบที่เป็นอะไรที่น่าสนใจก็พวกเทคโนโลยี disrupted ในพวก business ต่างๆ จะ based on real case study ก็คือให้ให้คนที่เรียนเนี่ย มี group case มี group discussion แล้วก็ group project ว่าเราถ้ามันเป็นสถานการณ์จริงอะ consultant consultant เราจะ give เขาเรียกว่า suggestion หรือว่า solution อะไรให้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะคือมันก็ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันเนอะแบบเวลาเราได้เรียนแล้วมันก็จะมีแบบกระบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ อะไรนะออกมาเป็น solution ที่เราคิดว่ามันน่าจะไปนำไปใช้จริงได้ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกวิชา coding ซึ่งเรารู้สึกว่ามันประโยชน์ต่อสายงานที่เราจะไปทำในอนาคต เพราะว่ามันเป็น skill ที่แบบว่ามันเพิ่มเข้าไป มันเป็น skill ที่จำเป็นอะที่ที่เราจะต้องเอาไปใช้จริง ๆ ได้ ในห้องเรียนนะคะ เพื่อนส่วนใหญ่ จริงๆเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กยุโรปสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือจะเป็นเอเชีย แล้วก็มีแบบพวก แอฟริกันด้วย ก็ส่วน international อาจารย์เนี่ยคือ base ที่ ยู เค เป็นอังกฤษซะส่วนใหญ่เลยก็คือ มีน้อยมากที่จะเป็นอาจารย์ที่มาจากฝั่งเอเชียหรือว่าเป็นอาจารย์ชาติอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์ก็มีความเป็นแบบ professional สูงมาก สูงสูงแบบสูงสูงเยอะมาก เราก็เลยจะรู้สึกว่าเออเรามาเรียนที่เนี่ยเราได้พัฒนา skill ในด้านแบบพวก cultural management ของเราด้วย แล้วก็พวกการสื่อสาร communication ของเราไปด้วย